อืม อ๋อ
แต่เธอต้องเอาโทรศัพท์เธอเชื่อมนะ
ได้ไม่มีเน็ต
หรอเครื่องฉัน
ไม่ต้องมันยังไม่ต้องไอ้
ไลฟ์ กินข้าวกันครับทุกคน
ไม่มีสัญญาณอ่ะทุกคนมอดไม่มีสัญญาณลงลง story ไม่ได้เลย
อืม มีปลาด้วย ปลาคือจิ้มนั่นนะ
เหรอ
ใช่ เขาให้มามาด้วยกัน น่าอร่อยเขาบอก อู้ เกือบ Hi เขาบอก Hi it's Banky Hi Moss Hi แต่นี้ว่า กะเพราจืดๆปะ
ลาบนะ
เอ้ยไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่กะเพราผิดหมดเลย ส้มตำ
มันนานแล้วไง
ส้มตำแบบจืดๆปะ เอ้ยไม่กินหรอเปรี้ยว
ต้องทาก่อน
ๆฮะ ก็ถามว่า can I join
ตอบเลย
Of course นะ Welcome มากเลย
เคนจอยหรอมาจอยดิ
อืม จุกจุกไปเลย
อืม
มีในนั้นอีกนะครับ
ก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับทุกคน
อะไรนะ
มืดๆหน่อย
มืดมาก
เอาเหรอไม่หน่อยนะ
ไม่หน่อยไม่หน่อย แต่ว่าอาหารอร่อยมาก ปังไม่ไหว อยากถ่ายลง story อ่ะ แต่ว่าไลฟ์อยู่ ทุกคนเข้ามาดูไลฟ์ได้นะ ไลฟ์อยู่นะครับ นี่
อืม
งอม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  ทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์เนี่ย ก็คือจะได้รู้เลยว่า อี พี ต่อไปจะเป็นยังไง เธอฉันว่าปลาอร่อย ปะ เธออยากกินแบบห่อผักมาทำให้
ก็ปลาไง
อ๋อ
ไม่อยากกินแบบปลามากกว่า เอาข้าวเหนียวมาหน่อยดิ แบ่งคนละครึ่งมันเนี่ย
มีอีกนะ
ฮะ
มีสี่นี่
สามเพราะว่าเราสั่งสี่แต่ว่าเราได้สาม
ทำไมเธอเราได้ถามอ่ะ
เพราะว่ามันไม่พอไงเขาบอกว่าเอาคนละสามได้ไหม
เอาเหรอ คนละสามก็หกเลยดิ
ถึงคนละสามแบบมันมีอีกเจ้าหนึ่งมาสั่งไว้ไง
อ๋อ วันนี้กินอะไร วันนี้มีส้มตำนะครับ เป็นตำปูปลาร้า
นะให้เขาดูดิ
นะครับ ฮะ
ให้เขาดูหน่อย
นี่ ส้มตำแบบนี้
อืม อืมเป็นกล้องไงอ่ะ อืม อันนี้เป็น เจียวฮ้อนนะครับหม้อมันยังไม่ร้อนเลยเริ่มร้อนละ เป็นลาบครับผม อืม
ร้านเนี้ย
วาง
อันนี้
วางอะ วาง
แม่แนะนำอันนี้
ไม่ไม่แน่นะ
เอา
บูด
<laughs> แนะนำว่าบูดเหรอ
เอาเห็นพี่ได้ดิ
เนี่ย
เนี่ยจะจ้วงนี้หลายรอบละ
<laughs> จ้วงไม่ได้มันเป็นของดิบ มีสาวสวยมาดูอ่ะ
ลองไหม อ๋อ พอดีนาตาลีครับ
<laughs> สวัสดีนาตาลี เหมือนปิ่นปักผมเลยอะ
พี่เองป่ะ
เธอไม่ศิลปะอะ หุยใช้ซอสทำอย่างนี้ได้เลย
อืม ปรับไม่เลยเลย
เรียถามว่ามันอร่อยไหม ฮ่าฮ่าฮ่า
อร่อย
จริงเหรอ
เขาหิวมาก
<laughs> คือยังไม่ได้กินอะไรมาแบบ นานมาก หิวมาก
อุ๊ยอุ๊ย
แล้ว มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว
ดีใจมากทุกคนมาแล้ว คือที่เราเศร้าๆกันเพราะว่าอันนี้มันไม่เสร็จสักที เนี่ย
เจ้าหอน แต่ในที่สุดก็มีควันขึ้นแล้ว
ก็มีพวกส้มตรงส้มตำอะไรว่าไป
ที่ใส่ผักเยอะไปอ่ะ
ฮะ ฉันใส่ผักเยอะไปเหรอ
เยอะไป ก็ให้มาอันเล็กเกินนะหม้ออ่ะดูเตาดิ
ไม่ค่อยให้ผักมาเยอะอะ
เตาคือต้ม ไม่ทันสุกเลยอ่ะ ทานหมดแล้วอ่ะ
จริงปะ อย่างนี้เรากินไงอะ เราใช้ถ่านนั้นได้ปะที่ย่างไก่อะ เธอไม่ลองเอาไก่มากินอะ
ไปดูนะ
เธอบอกว่า มาทำไก่ด้วย
เธอทำทำไก่ฉันไหม้ทุกอันเลย
ได้ปะ
เธอทำของฉันไหม้ทุกอันเลยอ่ะ
นี่เหรอไก่เธอเออไม่ตักให้ฉันอ่ะ
มันกินอันเดียว
<laughs> จริงเหรอ ถูกเลือกเหรอ
คุณคือเดอะเฟส ขอให้มันหายร้อนกันนะ
เธออย่าเพิ่งมันร้อนมาละ ไก่ ควันยังขโมงอยู่เลยอ่ะ ดูดิ ไปซื้อที่ตลาดนะครับแล้วก็หมักเอง
ซึ่งหมักอ่ะไม่เหมือนหมักเลยเหมือนวิ่งผ่านรถดี
<laughs> อร่อยไหมจะไม่กินก่อนเหรอ
ไม่ชิมจะฟังก่อน
มาดิ <laughs> กว่าจะถึงปากผ่านอะไรมาแล้วก็ไม่รู้
จืด
ไม่แย่
จืดแน่ๆเพราะว่าเราไม่ได้หมัก
แต่ว่าจืด
เราแค่วิ่งผ่านรถดี
สุดไหมอ๋อ
อืม
ดีกว่าเหรอ เฮ้ยแต่ว่าฉันว่าทั้งพุ่งตรงนะทั้งหมดนี้ไก่อร่อยสุด อวยปะ
อืมทีนี้อวยนะนี่มาอวยไปหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้อวยจริงๆก็อันนี้มันมันแบบมันไม่ร้อนอ่ะ ดี ดีนะ
อืม
อันอื่นกินไม่ได้แล้วหรอ
กินได้แต่ต้องลอกหนังทิ้งนะ
หรอ ก็ลอกหนังของดิ
เนี่ยก็ต้องทิ้ง
เข้ามา
มันไหม้เราไม่สามารถกินได้
สรุปไก่ไหม้
เราก็ทำมาซะดิบดี ไอ้บื้อที่ไหนไม่รู้ไปกลับไก่เรา
ชอบว่าแต่ฉัน ฉันอุตส่าห์ตั้งใจกลับไก่ให้เธอ
กลับกลายเป็นไหม้
ว่าฉันอีก เอาหม้อไปตั้งที่ย่างไก่ก่อนสิ พอเดือดค่อยยกมาเออ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันก้นมันเป็นไอ้นี่ก้นมันเป็นวงกลม วางพื้นแบบวางโต๊ะไม่ได้เลยมันยังกิ้งอย่างนี้เลย
เอาเหรอ
ใช่
ไม่ได้ครับไม่ได้เหตุผลพูดไปแล้วเมื่อกี้
เอาอันนี้ไหมนะ
เอาเลยพี่สู้
เอาถ่านจากนั่นก็ไม่ได้เพราะอันนี้ก็ถ่านแรงเหมือนกันแต่ว่าที่มันไม่ร้อนอ่ะเพราะว่า หม้อมันหนาแล้วน้ำ น้ำมันน้อยแล้วผักก็เยอะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยเหมาะสู้เหมาะคู่กับส้มตำมากกว่า
<laughs> ฉันรู้สึกว่าอาหารมื้อนี้รสเราอ่ะ จืดไปหมดแล้ว
เอออะแบบไม่ไหม้
จริงเหรอ ปังเหรอ
ไม่
ปัง ทำไมเป็นนึ่ง ทำไมเราไม่ซื้อพวกข้าวมันเนาะ
ชอบไก่อ่ะ อืม นี่ว่าลาบอร่อย ชอบลาบ มันเค็มมันนึง ไม่นิดละ เค็มเลย
เค็ม
ห่างปลา
อะไร
ไม่เค็มมันครับ
ว่าที่เธอถัดมา
ถ้าเรามาถ้าเรามาแคมป์สักประมาณแบบ สิบคนอะ นี่บอกเลยว่ายังไงก็สนุกมากๆแบบ
จริง
ไม่ต้องพึ่งเสียงเพลงไม่ต้องพึ่งโทรศัพท์ไม่ต้องพึ่งอะไรเลย ไม่ต้องกินอะไรก็อยู่ได้เพราะคุยกับเพื่อน
แต่แต่พูด จริงแต่พูดตรงนะตั้งแต่ที่มานี่เล่นโทรศัพท์น้อยมาก
จริงเพราะว่าไม่มีคลื่น
<laughs> ไม่ใช่
ทุกคน โทรศัพท์ผมอะใช้ใช้มือถือค่ายแดงใช่ไหมเป็นค่ายค่ายโทรศัพท์อะเป็นของค่ายแดงค่ายหนึ่งแล้วกันเอาก็มีค่ายเดียวเนาะ
เรา
ค่ายแดงไม่มีคลื่นเลยทุกคนมีคลื่นโทรได้แต่ว่าเล่นเน็ตไม่ได้
แต่ของฉันเป็นค่ายเขียว
แต่ ค่ายเขียวเล่นได้
ไลฟ์สดเลย
เออไลฟ์สดได้เป็น ห้าจี
แต่พูดเลยเราเล่นโทรศัพท์น้อยมาก เพราะว่า มัน feel ดีมันแบบไม่ไม่รู้จะเอามาเล่นทำอะไร
แคมป์มันเหมาะกับการมากับเพื่อนอะ
จริง
มาเพื่อนมาแฟน มาเยอะๆมากับเพื่อนแล้วเพื่อนแฟนแฟนเพื่อน เพื่อนของเพื่อนเพื่อนอะไรมาเยอะมาเยอะเลย
แล้วเวลาหันไปแบบ หันไปดู
หันไปเจอคนอื่นอะแบบที่เข้ามาเป็นเป็นแก๊งอะเราแบบมอง
รู้สึกแบบว่า
แล้วมองมาที่ตัวเองเอ๊ะ หรือว่าเราขาดอะไรไป หรือว่าเราขาดอะไรไปสักอย่าง
เราควรมีสักห้าคน
หรือว่า
หรือว่าเหมือน อี พี หน้าหน้า
หรือว่าต้องให้แม่ไปคลอดลูกเป็นแฝดหก แล้วเราก็มาสองคนแล้วแฝดเราก็มาด้วย
เพื่อ
เป็นสิบสองคน
หรือครั้งหน้าเราชวนฟงไหม
ครั้งหน้าเรามีแขกรับเชิญดีไหม
เออมันจะได้จอยจอยสนุกสนุกหลายแบบมากขึ้น
เนาะ
แบบชวนฟงชวนเจเจชวน
อ่ะถ้าอาแย่คือเดี๋ยวถ้าถ้าเราชวนใครได้แล้วชวนมาบ้างไหมเราขำๆแกล้งๆทุกคนอยากมาไหมเธออ่านเมนดิ
ได้ ได้ มีใครอยากมาไหมครับ
เธออ่านเมนดิ
อ่านยังไงอะ
นั่นไงล่าสุดอ่ะ
เขาเขียนว่ามาเข้าร่วมอ๋อ ค่าย เขียว
ค่าย
ค่ายเขียว ดีกว่าค่ายแดงใช้แดงค่ายแดงอยู่วงอ๋อ
อ๋อ ค่ายเขียวว่าดีกว่าค่ายแดงชายแดงอยู่บ้งมาก อ่านอะไรวะ
<laughs> ไม่เขาเขียนเขียวอะ
เขียวแล้วกับเขียว อ่านอะไรวะ เอาหมูลงดิพี่
เธอทำดิ
งั้นลงเองกินเองดีกว่า ลง
ใจร้ายเหรอ
ลงเองกินเองดีกว่า
เลย <laughs> รับบทใจร้ายแล้วเหรอ
ใจร้ายเลย
เออคนเข้ามาดูเยอะขึ้นทำไมอ่ะ
เออเออเออนี่ไงบอกคนที่เข้ามา แล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่เราต้องมีมาแคมป์อ่ะหนึ่งคือไฟ
มีไฟอยู่อันเดียวเนี่ย
ไฟ ไฟที่สว่างมากๆแบบมากๆแล้วก็ไฟที่มันเป็นเป็นดาวเล็กๆอ่ะ ไฟที่มันเป็นวงกลมเล็กๆเป็นพวงๆเหมือนปีใหม่ต้อง
เป็น feel ไฟคริสต์มาส
ต้องมี แล้วก็เต็นท์ที่ตัวเองซื้อเองต้องเป็นเต็นท์ที่แบบ เป็นเต็นท์ใหญ่ๆแล้วก็มีมีผ้าคลุมข้างบนอ่ะ
อันนี้นะถ้าฝนตกก็คือตุบเลยเต็นท์เรา
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็ต้องมีโต๊ะปิกนิกแบบใหญ่ๆหน่อย และอีกอย่างหนึ่งต้องมีก็คือเพื่อนที่เยอะๆก่อน
<laughs> เริ่มจากเริ่มจากมีใครอยากเป็นเพื่อนพวกเราไหม
ก่อนอะต่อให้ต่อให้เต็นท์ใหญ่ขนาดไหนไฟสวยมากหูกับข้าวดีแต่นั่งเหงาสองคนกับข้าวบูด กับข้าวเน่า ก็กินไม่ได้อยู่ดี อย่างอื่นเลยก็
ไม่ที่ฉันรู้สึกว่าสองคนแล้วมันก่อยๆเพราะมันเหนื่อย เธอว่ามันเหนื่อยปะล่ะ แบบ
นี่ว่านี่ว่าเหนื่อยนะแล้วพี่แบงก์ก็น่าจะเหนื่อยมากเพราะพี่แบงค์ขับรถทั้งวัน
ตีเห็นเลย
ก็พี่ขับรถทั้งวันเหนื่อยโอ๊ย เห็นไหมล่ะโดนตีอีกแล้วเนี่ย
มันเหนื่อยเพราะว่า กว่าจะเอาเต็นท์กลางเสร็จกว่า
ลองลองผู้บริโภคเหรอ
กว่าจะแบบ เอาโต๊ะปิกนิกมากางใช่ไหมกว่าเราจะแบบทำสมมุตินะกว่าจะก่อไฟกว่าจะย่างไก่กว่าจะไปซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่กว่าจะวาง แล้วเราทุกอย่างมันเล็กไปหมดมันก็ต้องระมัดระวังเดี๋ยวหกก็เช็ดเสียเวลาอีกเป็นชั่วโมง คือเรารู้สึกว่า มาสองคนอ่ะมันสำหรับเราเราว่ามันไม่ได้ก่อยแต่แค่มันเหนื่อยมันเหนื่อยที่มันต้องทำเยอะ
ใช่ อ่ะถ้าถ้าไม่อยากก่อยอ่ะเอ้ยถ้าไม่อยากเหนื่อยอ่ะถ้าไม่อยากเหนื่อยอ่ะ
ฮะพูดอะไรอ่ะ <laughs> พูดอะไรอ่ะ
เหนื่อยเหนื่อยเป็นเหนื่อยแบบเป็นเป็นแบบช้าๆเป็น
เนี่ยเป็นแบบตอนเนี้ยที่เป็นอยู่เนี่ย
ใช่
คือตอนนี้เหนื่อยอยู่นะเพราะว่าเหนื่อย
แปลว่าเราอ่ะต้องมาปุ๊บเราจ้างเขาตั้งแคมป์เลยทุกอย่างเนี่ยตั้งเสร็จแล้วเราก็นั่งกินข้าวคุยกันจบ
เออหรือว่า อี พี หน้าเป็นแบบนั้นแต่มันก็ไม่ได้
ไม่
feel ปะ
แต่ว่าเขาไม่เรียกตั้งแคมป์แล้วนะเขาเรียกว่าจ้าง
<laughs> คือ
จ้างแคมป์ไอ้ปะมีไฟแล้วเนี่ยไฟส่วนตัว
<laughs> ไม่คือจะบอกว่าเราอะมาแบบตั้งแคมป์แบบตั้งแคมป์จริงๆอะ คือตั้งแคมป์แบบจริงๆเลยอะ
ทุกครั้งเนี่ยนะ
มาเล่นเหนื่อย ก็อาจจะแบบไม่ได้มี energy นะ
ไม่เดี๋ยวมีละ เดี๋ยวมีละ
รู้เรื่อง
เฮ้ยเธอลืมแช่น้ำแข็ง
เอ้า ไม่เธอไม่แช่อะ
ว่าละอะไรเย็นๆอยู่ที่ตีน
ไม่ยอมแช่
ก็นี่ไม่ได้ชื่อตุงอะ
เออตุ้งแช่
ตุงแช่
เอาเหอะ เอาเหอะ ฉันอยากกินขนมแท่งๆอ่ะ
กินข้าวอิ่มก่อน
ฉันอิ่มแล้ว
ที่อิ่มเร็วขนาดนั้นนะ
ไม่รู้มันจืดอ่ะฉันอยากกินอะไรที่มันไม่จืดอ่ะ
น้ำไม่เสร็จอยู่ไหน
วู้
แกล้งแกล้ง
ไม่แกล้งกันนะ เธอบอกว่า อิ่ม อิ่มแล้ว ฉันอิ่มแล้ว
นี่แนะนำอ่ะ ให้มาไลฟ์สดตอนที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วมันจะมี energy
ใช่ คือตอนเนี้ยมันเหนื่อยมากมาทั้งวันใช่ปะแล้วเราไปมาหลายที่มากวันนี้ แล้วเราก็เหนื่อย แต่จะมี energy ช่วงที่อาบน้ำเสร็จ
งั้นปิดก่อน มันเหนื่อย
ไม่ฉันว่าอาบน้ำเสร็จเราก็ไม่ไม่ไลฟ์แล้ว เชื่อฉันสิ
ไลฟ์เดี๋ยวผมนะครับจะพาพี่แบงค์มาไลฟ์อีกทีตอนที่ <laughs> ตอนที่เราอาบน้ำเสร็จนะครับทุกคนตอนนี้ก็ดูสภาพหน้าพี่แบงค์ดิ หล่อนะนี่ว่าหล่อ
ขอบคุณนะ
ถ้าถ้าจมูกแบนกว่านี้นึงแล้วก็ ผิวคล้ำนิดนึง
ไม่เคยพอใจอะไรในสิ่งที่ฉันมี
ตาตีตี ผมตรงปากเล็กจมูกโด่งนิดนึง
อันนี้เธอปะ
เอ้า
<laughs>
ไม่ทำไมถึงเธอถ้าเธอเป็นอย่างนั้นเธอจะหล่อ
เออถ้าฉันเป็นแบบนั้นเหรอ
ถ้าเธอเป็นแบบนั้นมันจะหล่อ
อ่าแต่ฉันว่าถ้าเธอจมูกโด่งกว่านี้หล่อนะ
ต้องแบบ
ถ้าแบบ
ไม่แบบนี้เขาหล่อแล้ว
ถ้าไม่
คนชอบคนชอบแค่นี้นะครับทุกคนไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวมานะครับผม
ใครชอบใครชอบ ไม่มีใครชอบไม่มีใครชอบ